Hellcat.
สวัสดีนะครับ อยู่กับผม GunBike2t chanel นะฮะ นี่ก็อยู่กับ NSR ตาเหลี่ยมเข้ามาใหม่ ไม่มีเล่มนะครับตัวนี้ ชุดสีเต็มคัน สภาพค่อนข้างดีอยู่ สวยๆ แต่ว่าไม่ติดกดลงไม่มีคาบูนะ ให้ดู โอ้ย ขาดคาบู ดุมหน้าหลัง จานแกนบูทกับปั๊มหน้า ขายแล้วนะครับ อย่างอื่นก็ยังอยู่สนใจชิ้นไหนก็ถามได้ ชุดสีค่อนข้างสวยนะ ย้อนแสง ท่อก็เดิมๆนะครับ ห้าหมื่นสามใหม่ ใครชอบชิ้นไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ ด้านล่าง หรือไม่ก็โทรมาเลย ถ้าจะให้ดีก็ทักเฟซมานะครับ จะง่าย ราคาถูกๆนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คันนี้ก็แยกทุกชิ้น โอเค สวัสดีครับ